เฟิร์สต้องขอบคุณพี่คนนี้นะคะ ที่แนะนำ H1 Auto Service มา แล้วก็พี่เฟิร์สก็อยู่กับพี่นัทแล้วนะคะ แล้วก็พาลูกชายมาถึงที่แล้ว คืออยากจะบอกว่ามันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าดีนะไม่ซื้อฮุนไดอะไรอยากจะบอกว่าฮุนไดประหยัดน้ำมันแล้วก็วิ่งดีมากเครื่องดีมาก แล้วก็ไม่เคยพังเลย เป็นระยะเวลาแบบ 6-7 ปีเลยนะคะ แต่มันอยู่ที่ความดูแลของเฟิร์สเองเฟิร์สลืมดูหม้อน้ำนะคะ คือพวกท่อพวกอะไรเนี่ยมันจะผุไปตามอาการนะคะ แล้วก็คือเฟิร์สดันไปปล่อยให้หม้อน้ำมันร้อนแล้วตายกลางทางอ่ะยกรถมา2รอบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะจบเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเปลี่ยน ก็คือถ้าเกิดเราซ่อมศูนย์อย่างเงี้ยยกฝาสูบอะแค่ยกฝาสูบอะเราก็เปลี่ยนฝาสูบอะก็70,000แล้วใช่ปะแต่อันเนี้ยตีราคามาแล้วนะคะ อยู่ที่ 43,000มีแบบหลายรายการเลยค่ะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดฝาสูบแตกเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มอีก 20,000นะคะ ก็คือมันจบเลยที่นี่คือที่นี่เขาทำแบบ H1 H1 โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือพวกฮุนไดโดยเฉพาะเลยมีแต่ฮุนไดอ่ะ คือแบบดีใจมากคือเหมือนแบบ เหมือนพาลูกมาหาหมอแล้วเจอหมอที่แบบว่าเป็นหมอโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณพลังโซเชียลขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ใครที่แบบมี H1 อะมาที่นี่ได้เลยนะ อยู่ตรงไซม้าคือใกล้เฟิร์สด้วยค่ะทุกคนก็คืออยู่นนทบุรีเลย ขอบคุณมาก ๆ นะคะ